ฉันก็ยังเป็นห่วงคุณตาค่ะ ที่คุณตาอยากกลับมาอยู่ที่วังนี้ ถึงจะอยู่ตำหนักเล็กก็เถอะ
ถ้าความทรงจำของคุณตากลับคืนมา คุณตาก็จะดูแลตัวเองได้ แล้วอีกอย่างที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่เหรอครับ
พระท่านให้ฉันมีชีวิตกลับมาเพื่อกวาดบ้าน
คุณตาคะ ไปกินข้าวกันค่ะ
ไป
คุณตาครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อยู่ก่อน
ผมต้องกลับไปดูแม่ครับ แม่ของผมประสบอุบัติเหตุ โดนรถสิบล้อชน ตอนนี้ท่านยังไม่รู้สึกตัวเลยครับ
ขอให้แม่หายเร็วๆ
ขอบพระคุณครับ ผมจะส่งพยาบาลมาล้างแผลให้ทุกวันนะครับ
ขอบใจมาก
ผมลานะครับ
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
คุณปราการคะ จะกลับแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ดูท่าทางเหมือนคุณมีอะไรในใจหรือเปล่าครับ
หมอดูคู่กับหมอเดานะคะ
ซึ่งผมก็เดาถูกซะด้วย
ค่ะ คือขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่คุณดูแลคุณตาเป็นอย่างดี คุณตาอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ
ยินดีครับ
แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงคุณตาค่ะ ที่คุณตาอยากกลับมาอยู่ที่วังนี้ ถึงจะอยู่ตำหนักเล็กก็เถอะ ถ้าคุณโฉมฉายเป็นคนทำเรื่องร้ายแรงทั้งหมด ฉันกลัวว่าคุณตาจะไม่ปลอดภัย
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งคิดเรื่องคุณโฉมฉายเลยครับ เราแค่ต้องดูแลคุณตาให้ดี ถ้าความทรงจำของคุณตากลับคืนมา คุณตาก็จะดูแลตัวเองได้ แล้วอีกอย่างที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่เหรอครับ
ก็จริงของคุณ
ขวัญตา คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะช่วยคุณอีกแรง
ขอบคุณนะคะ ฉันฝากความเป็นห่วงถึงคุณนายนัทนาด้วยนะคะ ฉันก็เป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกัน
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้ง สิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอ ฉันขอโทษ